สองผู้นำสองเหตุการณ์ แต่ความปั่นระดับประเทศเหมือนกัน เป๊ะ วันนี้เรามาเจาะว่าระหว่างอนุทินกับแพทองธาร ใครทำประเทศไทยเสียหายมากกว่ากัน เริ่มที่ดีลลับชายแดนที่ไม่ลับอีกต่อไป คลิปเสียงที่แพทองธารคุยกับฮุนเซน หลุดออกมาจนสนั่นทั้งประเทศ จากเรื่องที่ควรเป็นการทูตกลายเป็นละครพีเรียด อา หลาน ข้ามพรมแดน ประเด็นคือถ้อยคำที่เหมือนจะอ่อนให้กัมพูชา พูดถึงทหารตัวเองแบบไม่นิ่มนัก แถมมีท่อนตะเตือนตัยที่บอกว่ามีอะไรบอกเดี๋ยวจัดให้ ที่โดนตีความว่าเอ๊ะ นี่เจรจาหรือสัญญาอะไรลับๆ ผลคือความเชื่อมั่นระส่ำพรรคแตก รัฐบาลสะเทือน จนถูกถอดจากนายก ถามจริง เธอเจรจาสงบชายแดน หรือเจรจาให้ดราม่ามูลค่าหลายพันล้าน ฝั่งอนุทินจะไปยอมแพ้ได้ยังไงก็ไม่แพ้กัน ลูกพี่อนุทินถึงกับลุกขึ้นมาฉีกปฏิญญาสันติภาพแบบไม่สนหน้าใคร ไม่สนฮุนเซน ไม่สนทรัมป์ ไม่สนโลก ไม่สนอะไรทั้งนั้น เหตุผลคือทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดลายที่เจ็ด แต่สิ่งที่ปั่นคือการประกาศกล่าวว่าไทยไม่ต้องรายงานใคร แม้แต่ทรัมป์ไทยเป็นอธิปไตย ภาพลักษณ์ไทยในสายตานานาชาติ งานทูตที่ต้องสร้างกันใหม่ ทั้งกระดานและเพื่อนบ้านที่พร้อมลุกขึ้นมามองหน้าแบบอ้าว หนู เอาจริงดิ คนหนึ่งพาดแบบนุ่มลึกแต่สะเทือนเบื้องหลัง อีกคนหนึ่งเลือกทางแข็งโป๊ก แต่สะเทือนทั้งภูมิภาค สุดท้ายประเทศเราโดนทั้งคู่แหละ เพียงแต่คนละแบบ กดบวกหนึ่งเสี่ยหนูอนุทิน กดบวกสอง อุ้งอิงอุ้งใจ แพทองธาร คุณคิดว่าใครทำเสียหายมากกว่ากัน